รถเชื่อมรางนะครับ เพิ่งเอามาลงรางเมื่อกี้มาแต่เช้ามืดเลยนะ ถ้าได้ดูคลิปสามสองนะครับ จะเห็นว่าแป๊บนะครับ พอดีวิ่งมาคนละฝั่งเลยโดนสามสองบังไม่ได้ถ่ายตอนที่รถ เลื่อนเข้ามานะครับ แต่วันนี้จะมาทำการเชื่อมรางนะฮะ เชื่อมรางในส่วนที่เหลือนะครับ ในย่านสถานีบ้านโป่งทางหลีก ซึ่งจะเป็นต่อการเปิดรถไฟทางคู่นะครับ หนึ่งมิถุนายนนี้ เชื่อมทางหลีกแล้วก็ทางตันด้วยนะฮะ ในส่วนของทางหลีกเนี่ยเหลือแค่ สี่จอยนะครับ เหลือแค่สองท่อนนี้เองที่ต้องเชื่อมนะสองท่อนก็คือ อ่าเป็นเป็นรางสองเส้นนะครับ ฉะนั้น ก็จะมีสองจอยนะครับหนึ่งรางหนึ่งท่อน นี่ก็เหลือแค่สี่จอยนะครับ ที่ต้องเชื่อมใช้เวลา ลงไปหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วก็เสร็จแล้วฮะ แล้วก็จะไล่เชื่อมรางตันต่อเลยครับ นี่ครับ จะเห็นว่าตัวประแจตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นทางเลี่ยงจะมีประแจเลี้ยวขวานะครับกลับเข้าทางประทางแล้วก็จะมี ประแจแยกทางตรงนะครับ ตรงเข้าไปเป็นรางตันนะ อันนี้ก็คือรูปแบบ รางในย่านของสถานีบ้านโป่งนะครับ